การพักผ่อนที่ดีที่สุดและมีความสุขที่สุดของทูลกระหม่อมคือทำอะไรบ้างคะ
หลังๆนี้หมอก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าตลอดเวลาคือทั้งวันทั้งคืนแทบจะไม่มีเวลานอนเลยนะ
อ๋อ
แต่แต่เวลาพักผ่อนที่หมอชอบที่สุดก็จะดูหนังดูซีรีส์ดูย้อนหลังอะไรเงี้ย relax ไม่ต้องคุยกับใคร
แอบไดยินมาว่าทูลกระหม่อมดู Club Friday ด้วย
ดู Club Friday ที่เป็นซีรีส์ตอนวันวันศุกร์
อ่า ค่ะค่ะ
แต่ดูย้อนหลัง on Viu แล้วก็ดู Pit Babe เพราะว่าหมอฟินมากกับ Pit Babe หมอเป็นคนหาเจอ Pit Babe เองไม่ต้องมีใครบอกเพราะว่าหมอเป็นกูรูในเรื่องซีรีส์วายเป็น
โอ
เพราะหมอ
้
หมอจะดูซีรีส์วายเยอะมากก็ดู Pit Babe หมอก็แนะนำให้ใครๆดูหมอชอบมากเลยเพราะ Pit Babe เหมือนเป็นเป็นแนว omegaverse แต่หมอก็ไม่ omegaverse จ๋ามากเกินไปถ้า
ค่ะ
แบบฝรั่งนะถ้า omegaverse แบบนั้นดูแล้วมันเครียดแต่หมอที่เริ่มต้นที่หมอไปคุยกับคนที่เขียนเรื่องหรือหมอไปงานสัปดาห์หนังสือแล้วหมอก็ไปเจอโดยมากหนังสือทั้งหมดในนั้นก็เป็นซีรีส์วายหมดเลยแล้วหมอก็ไปคุยถามว่าทำไมพลอยรับก็ยังท้องได้ใช่ไหม
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ซีรีส์วายค่ะ อ่า
เพราะตอนแรกซีรีส์เก่าๆเนี่ยมันเป็นหนังสือมันไม่ไม่ได้เป็นซีรีส์เป็นเรื่องพระเอกกับนายเอกเขาท้องแล้วหมออุ้ยตายแล้วมันเป็นเรื่องใหม่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามี
อ่า
omegaverse ใช่ไหมหมอก็รู้สึกฟินมากหมอก็เลยหมอก็เลยต้องไปไปศึกษาว่าทำไมทำไมมันถึงท้องได้อะไรอย่างนี้
หนึ่งใน Pit Babe เป็นน้องที่มาจาก To Be Number One ด้วยค่ะทูลกระหม่อม
ใช่ใช่ใช่หมอจำได้หลายๆคนก็ยังอัปเดตกันอยู่บางคนก็ยังคุยกันทุกวัน
หนึ่งในนั้นวันนี้อยู่ที่นี่ด้วยกับเรา
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับนั่นก็คือน้องลีนั่นเองนะฮะจาก
อืม
Pit Babe นะครับถามน้องลีสักนิดนึงดีกว่าว่า
ค่ะ
To be number one ให้อะไรกับเรา
To Be เนี่ยให้อะไรกับผมเยอะมาก ก่อนที่ผมจะเข้า To Be เนี่ยผมเป็นคนที่ขี้อาย ไม่มั่นใจในตัวเองเลย แต่พอหลังจากเข้า To Be Number One เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าพูด กล้าแสดงออก โครงการ To Be Number One เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆ และเยาวชนทุกคนกล้าที่จะแสดงออกรณรงค์เรื่อง การไม่เสพยาเสพติด
น้องลีบอกว่าตอนยืนรับเสด็จทูลกระหม่อมบอกว่าใจสั่นตื่นเต้นไปหมดเลย ก็บอกแบบ
ตื่นเต้นครับ
<laughs> ร่วมงานกับทูลกระหม่อมเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกก็มีความเกรงอยู่นะครับช่วงแรกๆ แต่ก็พอหลังๆเนี่ยหลังจากที่ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับทูลหม่อมเนี่ยทูลหม่อมมีความ friendly แล้วก็เป็นกันเองมากเวลาขึ้นคอนเสิร์ตก็จะแบบยิ้มแย้มสนุกเพราะว่าเรารู้ว่าทูลหม่อมเป็นคนชอบเต้นชอบร้องแล้วก็ enjoy ด้วยกันบนเวที
สวัสดีครับผมตั้มวราวุธครับผมมีโอกาสได้เจอทูลกระหม่อมตั้งแต่ เรียนหนังสือเลยเจอครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยทูลกระหม่อมเสด็จไปเปิดศูนย์ Friend Corner นะครับของโครงการ To Be Number One ที่โรงเรียนของผมนะครับก็ได้มีโอกาสร้องเพลงเต้นโบกมืออยู่ข้างล่างเวทีครับไปกับคอนเสิร์ตของทูลกระหม่อมครับทูลกระหม่อมน่ารักมากเราเป็นกันเองมากครับ To Be Number One เป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยเหมือน เหมือนเป็นรากฐานในในทุกวันนี้ของผมเลยนะครับไม่ว่าจะการเรียนร้องเพลงเรียนเต้นปรับบุคลิกภาพใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อยู่ร่วมกับ ทุกๆคนนะครับมีความเข้าใจว่าเวลาเราทำงานกลุ่มอยู่กับคนส่วนใหญ่ส่วนมากต้องวางตัวทำอะไรยังไงทุกอย่างพื้นฐานพวกนี้ผมได้มาจาก To Be Number One ทั้งหมดตั้งแต่เป็น To Be Number One ที่อยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ได้มามีโอกาสเป็น To Be Number One Idol ได้ตรงนี้ครับมันปลูกฝังทำให้เราเหมือนมีดินที่ดีที่จะเป็นเติบโตมาเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงครับสุดท้ายนี้ครับก็อยากขอให้ทูลกระหม่อมนะครับทรงพระสแลนเดอร์นะครับ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆอยู่เป็นขวัญใจของเยาวชนไทยไปนานๆนะครับแล้วก็รอติดตามทุกโครงการที่เป็นพระราชดำริของทูลกระหม่อมนะครับและก็ขอบคุณทุกๆอย่างด้วยนะครับที่ทูลกระหม่อมนะครับมอบให้กับเยาวชนผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับและก็ทำให้ชีวิตผม ได้ดีได้ดีมีอาชีพ มีการงานได้มีเงินเลี้ยงครอบครัวทุกวันนี้ก็เพราะพื้นฐานที่ดีจาก To Be Number One ครับ